คนเรา เวลามีความทุกข์ บางครั้งเนี่ย จะจดจำอะไรได้มากมาย หรือระลึกถึงสิ่งต่างๆได้ เยอะแยะ อย่างเช่นคนที่กำลังโกรธเนี่ย ใครพูดอะไรกับเขาใครทำอะไรกับเขาเนี่ยก็จะจำได้แม่น หรือมิฉะนั้นก็ระลึกถึง เหตุการณ์ทำนองเดียวกัน ที่เคยเกิดขึ้นกับเขา รวมทั้งการกระทำและคำพูดของคนคนนั้น ในอดีต ก็จะหวนระลึกนึกมาได้มากมาย เช่นเดียวกันคนที่กำลังเศร้าโศกเสียใจเนี่ย เขาก็จะจำเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้โศกเศร้า ได้มากมายหรือบางทีก็ ไปย้อนระลึกนึกถึงเหตุการณ์ทำนองเดียวกัน อาจจะเป็นความ สูญเสีย ของรักหรือสูญเสียคนรัก เรียกว่า มันขุดคุยนะ อะไรต่ออะไรเข้ามาปรากฏต่อการรับรู้ แต่ในขณะที่ ความจำในหลายเรื่องหรือการระลึกได้ในหลายอย่างนี้ มันทำได้ดีนะ แต่ว่าเกือบร้อยทั้งร้อยก็มักจะ ลืมบางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่แค่ลืมตัวเท่านั้นนะแต่ว่ายังลืมธรรมะด้วย ไอ้ลืมตัวนี่มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะเวลาจมอยู่ในความโศกความเศร้า ความโกรธความเครียดเนี่ย ตอนนั้นเรียกว่า ลืมตัวไปเลย แต่ว่าถ้ายังระลึกถึงธรรมะได้นี่ มันก็จะช่วย ทำให้ กลับมารู้เนื้อรู้ตัวได้ไวขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้อยทั้งร้อยนี่ก็ ลืมธรรมะ ทั้งที่ เป็นคน ที่สนใจธรรมะ ศึกษาเรียนรู้ ได้ยินได้ฟังมามาก อ่านก็เยอะ พระไตรปิฎก คำสอนครูบาอาจารย์หรือได้ฟังคำเทศนาของ หลวงพ่อหลวงตาหลายรูป แต่พอเวลาทุกข์เนี่ยนะ มันลืมไปเลยนะ ธรรมะ ไม่ว่าจะเป็น ธรรมะที่ เป็น คำสอนเกี่ยวกับความจริงของชีวิตที่เราเรียกว่าสัจธรรม เป็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ มีแล้วก็หายไป หรือว่าได้มาแล้วก็เสียไป มีพบก็มีพรากมีเจอก็มีจาก หรือเรียกง่ายๆว่าอนิจจัง ความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน ซึ่งก็ ควบคู่กับ ความทุกข์หรือความเสื่อมสลาย ซึ่งเป็นอนิจจังฝ่ายลบนะ ถ้าว่าเราลึกนึกถึงบ้างเนี่ยมันก็อาจทำให้ได้สติขึ้นมาเนาะ มันก็เป็นธรรมดานะ ในความสูญเสีย มันก็ทำให้ ทำใจยอมรับได้ ที่เคยยึดมั่นถือมั่นก็ ช่วยให้ใจนี่ปล่อยวางลง ยังไม่ต้อง ระลึกถึงธรรมะในระดับที่เรียกว่าอนัตตาก็ได้นะแค่อนิจจัง หรือว่าทุกขังนี่มันก็ช่วยเตือนสติให้เรายอมรับความจริงได้ ไม่ว่าจะทุกข์เพราะเกี่ยวข้องทุกข์เพราะเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทอง หรือทุกข์เพราะ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับร่างกายเช่นความเจ็บความป่วยความแก่ชรา หรือเพราะเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ การงานการเรียน ผลสอบ ไม่ได้ดั่งใจ หรือว่า ผลงาน มันไม่เป็นแบบที่คาดหวัง พอเราลึกถึงสัจธรรมความจริงเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ คลายความทุกข์คลายความเศร้าโศกคลายความ แค้นเคืองได้ โดยเฉพาะ ความจริงที่เราเรียกว่า โลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา ไม่มีใครที่จะได้รับคำสรรเสริญอย่างเดียว มันก็ต้องตามมาด้วยการนินทาว่าร้าย การต่อว่าด่าทอ แม้แต่ ผู้ที่ประเสริฐที่สุดอย่างพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย เรื่องนี้ไม่พ้นนะ คำนินทาว่าร้ายหรือหนักกว่านั้นคือ คำใส่ร้ายนะ อย่างพระเจ้านี่ก็โดนหนักมากนะ หาว่าเป็น ผู้ร้ายฆ่าคนนะ ทั้งที่ แม้แต่คิดเนี่ยพระองค์ก็ไม่มีเลยนะในจิตใจ อย่างที่พระองค์มีกล่าวว่าเนี่ย เราเงียบเขาก็นินทาเราพูดมากเขาก็นินทาเราพูดน้อยเขาก็นินทา ไม่ว่าทำอะไรนะก็ถูกนินทาหรือว่าร้ายทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นธรรมดาโลกนะที่เราเรียกว่าโลกธรรม ก็จะเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะ ที่มันแตกแขนงมาจากอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่เกิดว่าระลึกถึงธรรม ที่เป็นสัจธรรมเนี่ยมันก็ ช่วยทำให้ได้สติขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่ก็ลืมนะลืมนึกถึงไปเลย นะ แล้วก็ทำอีกอย่างที่ลืมไม่ได้ระลึกนึกถึงเลยนะ ก็คือ คำสอนหรือข้อพึงปฏิบัติ ในยามที่เกิดทุกข์ เช่น เวลาโกรธนะเวลาโมโห ก็รู้อยู่นะว่า พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรครูบาอาจารย์สอนว่าอะไรนะ สอนให้มีความอดกลั้น สอนให้ไม่ ลุกแก่โทสะ อย่างน้อยก็ไม่หลุดปาก ด่าว่า หรือว่าลงมือทำร้าย หรือว่าแก้แค้นนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมะที่เราเรียกว่าจริยธรรมนะ ธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าจะว่าไปหลักๆก็มีสองสัจธรรมกับจริยธรรม จริยธรรมเป็นเรื่องความจริง นะ ที่ช่วยเตือนสติเราได้ในเวลาที่เกิดทุกข์ จริยธรรมก็คือข้อปฏิบัติที่ช่วยทำให้เรา ไม่จมอยู่ในความทุกข์หรือว่าไม่ถูกทุกข์กระทำย่ำยี หรือว่า ถูกกิเลส อารมณ์อกุศลครอบงำ ชักนำหรือบงการเราไปในทางที่เสียหาย อย่างเช่นความโกรธเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันคลองใจ มันก็พาเราเข้ารกเข้าพงหรือก่อความเสียหาย แต่ถ้าเรานะ ระลึกถึงธรรมะ ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือคำสอนครูบาอาจารย์ ว่าควรจะทำอย่างไร อย่างเช่นบางทีก็มีครูบาอาจารย์ท่านสอนเตือนว่าเนี่ย ให้เห็นโทษของความโกรธนะโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ถ้าเราลึกได้เช่นนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความยับยั้งชั่งใจ เกิดขันติ ความอดทนหรือว่า เปิดช่องให้สติได้มา ทำงาน หรือ ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ให้ อย่าเพิ่งพูดอะไรออกไปนะ อย่าเพิ่งทำอะไรลงไปนะ ให้ตั้งสติให้ดี ถ้าเราลึกแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้รู้ว่าควรจะทำอย่างไรในการที่ ป้องกันไม่ให้ความ ทุกข์เช่นความโกรธมาเล่นงานจิตใจความเศร้าก็เหมือนกันนะ เวลามันมีความเศร้าเกิดขึ้นเพราะความพลาดพลั้งสูญเสีย นอกจากระลึกถึงสัจธรรมว่าเนี่ยอะไรๆมันก็ไม่เที่ยง ความพลาดพลั้งสูญเสียเป็นธรรมดา อย่างที่เราสวดกันอยู่บ่อยๆนะบทอภิณหปัจจเวกเนี่ย เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น พอรู้สึกสัจธรรมแบบนี้มาทำให้ยอมรับความจริงได้ว่าการสูญเสียเป็นธรรมดาก็คลายความเศร้าโศก หรือว่าระลึกถึงจริยธรรมหรือคำสอนที่พึงปฏิบัติว่า อย่าไปจมอยู่ในความเศร้าความโศกนะ ให้ พยายามกลับมาเห็น นะความเศร้าที่มันเกิดขึ้นอย่าเข้าไปเป็น หรือว่าให้ รู้จักนะเคลื่อนขยับทำอะไรอย่าไปอยู่นิ่ง ปล่อยใจให้มัน จมอยู่ความเศร้าเพราะการเจ้าจับเจ้าหรือ อยู่นิ่งให้ความโกรธความเศร้ามัน แผ่ซ่านครอบงำจิตใจ ให้พอเรารู้แบบนี้เข้าเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้จักวิธีที่จะ รับมือกับมัน หรือน้อยๆเนี่ยนะก็กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับ มือที่เคลื่อนไหว หรือว่า ตัวที่กำลังเดิน ทันทีที่กลับมารู้กายมันก็ช่วยทำให้วาง เรื่องราวที่ทำให้เศร้าทำให้โศก หรือเรื่องที่ทำให้โกรธทำให้แค้น มันก็เป็นการปล่อยวางอย่างหนึ่ง แต่ว่า อย่างที่บอกนะคนเราเนี่ยเวลามีความทุกข์เนี่ยนะ มันจะจดจำหรือระลึกถึงอะไรได้มากมายนะแต่สิ่งที่ ลืมไปเลยนะก็คือ ธรรมะ แม้จะเรียนมาเยอะแม้จะได้ยินมามาก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยใจเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนนะส่วนใหญ่ใจมันก็ส่งจิตออกนอก เช่นเวลาโกรธเนี่ยมันก็ พุ่งออกไปนะ อย่างเหตุการณ์ เรื่องราว บุคคล หรือการกระทำและคำพูดของเขาที่มันทำให้โกรธ แล้วก็มุ่งหมายที่จะตอบโต้แก้แค้น และมันมีแต่ เหตุผลนะที่จะชักนำให้เรา ทำอย่างนั้นเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยหลายคนนะ เวลาโกรธเนี่ยหักห้ามใจไม่ได้นะ ทั้งที่อาจจะมีการเตือนสตินะว่าอย่าพูดไปนะอย่าทำอะไรลงไป แต่มันก็มีเสียงหนึ่งบอกว่าเนี่ย ขอให้กูได้ด่า จะเป็นหมาก็ยอมนะ มันมีเสียงแบบนี้ขึ้นมาในหัวนะ ขอให้กูได้ด่านะ จะติดคุกก็ยอมนะ มันเป็นเหตุผลนะของกิเลส ที่ ทำให้ผู้คนเนี่ย นะ เผลอพลั้ง แล้วก็ทำอะไรที่ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง ที่จริงในเวลาเดียวกับที่มันมีเสียงของกิเลสหรือเสียงของโทสะมายุแย่ว่าเนี่ย ขอให้ได้ด่านะจะเป็นหมาก็ยอมหรือขอให้ได้ ทำร้ายมันนะจะติดคุกติดตารางก็ยอมเนี่ย มันก็มีเสียงหนึ่งนะดังขึ้นมาในหัวของเรานะว่า อย่าทำอย่าทำนะโกรธคือโง่โมโหคือบ้า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะที่จะฟัง เสียงของเหตุผลฝ่ายธรรมะ มันจะฟังแต่เสียงของ เหตุผลฝ่ายอธรรมนะ ทั้งที่ เวลาปกติเนี่ยนะ ก็สอนธรรมอธิบายธรรมหรือว่า แนะนำคนให้มีธรรมะได้มากมาย พ่อแม่ก็สอนลูกนะให้มีความอดทนมีความยับยั้งชั่งใจ ให้มีสติให้มีความระลึกได้ครูบาอาจารย์ก็สอนลูกศิษย์ <coughs> ให้มีสตินะ อย่าวู่วามอย่าผุนผัน แต่พอเราตัวเอง นะ เจอเข้ากับตัวเนี่ยหรือเป็นซะเองเนี่ยนะ ไอ้เสียงของธรรมะเนี่ยแม้จะดัง แต่ว่าไม่สนใจ กลับไปเชื่อ ทำตามเสียงของอาธรรมหรืออกุศลเนี่ย ก็มันก็ เชื่อได้นะหมายถึงว่า มันก็ยอมเชื่อนะ ในเสียงที่ว่าเนี่ย ขอให้ได้ด่าจะเป็นหมาก็ยอม หรือขอให้ได้ทำร้ายมัน จะติดคุกติดตารางก็ยอม มันไม่มีเหตุไม่มีผลเลยนะแต่ว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็เชื่อ แล้วพอทำเข้าไป จริงๆเนี่ยก็มาเสียใจนะ โอ้ไม่น่าพูดเลยหรือไม่น่า ทำร้ายเขาเลย ตอนนี้ใครถ้าใครมาว่าเป็นหมานี่จะไม่ยอมเลย ถูกใครว่าเป็นหมานี่จะโกรธมากเลย หรือว่า พอถึงคราวที่ต้องติดคุกติดตารางนี่โอ้ก็ดิ้นรนไม่ยอมจะต้องพยายามสู้ทุกวิถีทาง นะจะต้องยัดเงินให้ตำรวจก็เอานะเพื่อได้ไม่ติดคุกติดตาราง ทั้งที่ไอ้ตอนที่โกรธนี่นะหน้ามืดนี่นะ ขอให้ได้ด่าขอให้ทำร้ายติดคุกกูก็ยอมขอให้ได้ด่าเป็นหมากูก็ยอม เรียกว่า ยอมเต็มที่เลย นะ ยอมขอให้ได้ทำตามที่โกรธทำตามที่โทสะมันว่า พอถึงเวลาทำเวลานี่ ไม่ยอมแล้วใครมาว่ากูเป็นหมากูไม่ยอมใครถ้าต้องติดคุกติดตารางก็ไม่ยอมเด็ดขาด ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ในทนอยกันนะเวลาเศร้าเนี่ยนะเวลาเศร้า นะคนเราเวลาเศร้ามากๆเนี่ยมันก็ เรียกว่างอมืองอเท้า หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตไม่อยากทำอะไรอยากจะนั่งเจ้าจุกอยู่อย่างนั้นแหละ เสื้อผ้าหน้าผมไม่สนใจ จะกวาดบ้าน ทำความสะอาดก็ไม่สนใจ ปล่อยให้ขยะนะเกลื่อนบ้าน มันก็มีเสียงนะบอกว่าเนี่ย ให้ลุกขึ้นมานะอย่าเจ้าจุก นะให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ อย่าปล่อยใจจมอยู่กับความเศร้า มันมีเสียงที่จะกระตุ้นให้เรา ลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ว่าตัวความเศร้าเนี่ยมันจะ ไม่ยอมนะมันจะบอกเราว่าอย่าทำอย่าลุก นั่งแช่อยู่งั้นแหละนะ บางคนเนี่ยกินนอนเดี๋ยวแต่นอนเลยกินเนี่ยก็กินอยู่บนเตียง อยู่บนเตียงทั้งวันจนกระทั่งห้องนอนนี่มัน เป็นไปด้วยขยะ นะเพราะว่าทำอย่างนั้นเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ทั้งที่เป็นคนที่รักสะอาดเป็นคนที่มีระเบียบ แต่พอสูญเสียคนรักอกหักขึ้นมานี่ มันไม่มีเรี่ยวแรงหรือไม่อยากจะทำอะไรเลยนะ จนกระทั่งต้องมี อาชีพหนึ่งนะอาชีพ รับจัดบ้านนะ เดี๋ยวนี้มีคนที่มีอาชีพรับจัดบ้าน โดยเฉพาะ บริการให้กับคนที่ มีความโศกเศร้าหรือว่ามีความซึมเศร้า นะ เพราะว่า คนเหล่านี้นี่เขาจะทิ้งบ้านเนี่ยปล่อยบ้านเนี่ย ทั้งหลังเลยนะไม่ใช่เฉพาะห้องนอนให้มันอิเล็กเคล็กคลัก ต้องมีคนมาช่วยจัด ให้บ้านนี่ดูสะอาดเป็นระเบียบ จะช่วยทำให้จิตใจผ่องใสขึ้น ในยามโกรธเนี่ยนะ ในกิเลสในโทสะมันจะผลักให้เราทำนั่นทำนี่ ในขณะที่ฝ่ายธรรมะเนี่ยจะพยายามยั้งไม่ให้เราทำ นะให้อยู่นิ่งๆไม่หลุดปากดาวไป ในทางตรงข้ามเวลาเศร้าเนี่ยนะไอ้ความเศร้าเนี่ยมันจะฉุดให้เรา แน่นิ่งเจ้าจุกไม่ขยับเขยื้อน ขณะที่ ธรรมะเนี่ยนะ หรือว่าเสียงแห่งสติเสียงแห่งความรู้สึกตัวมันจะพยายามผลักให้เรา ลุกขึ้นมาขยับทำนั่นทำนี่ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ไม่ยอมฟังเสียงของสติเสียงของธรรมะ แต่ว่าหลงเชื่อนะทำตามเสียงของ กิเลสหรือเสียงของอกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยนะ มันจำเป็นมากเลยนะที่เราต้อง ระลึกถึงธรรม ให้ได้นะ แล้วก็พยายามที่จะ ขยื่นขยับหรือทำตามเสียงของธรรมะนั้น แทนที่จะเอาแต่ส่งจิตออกนอกหรือว่า ปล่อยใจไปอยู่กับอดีต ไปจมอยู่กับเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แต่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะ คือหมายถึงการที่เราจะระลึกถึงธรรมในยามที่เป็นทุกข์ได้เนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากในยามที่เรามีความสุขนะ ในยามที่เรามีความสุขเราก็นึกถึงธรรม ก็เช่นเดียวกันนะคนเวลามีความสุขไม่ค่อยนึกถึงธรรมเท่าไหร่ เพราะว่า มันเพลินกับความสุขที่เกิดจาก ทรัพย์สินเงินทองที่เกิดจาก สิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นจากชื่อเสียง จากคำสรรเสริญจากความสำเร็จ มันก็หลงคิดว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสาระของชีวิต ไม่คิดเลยนะว่าธรรมะนี่มันจะมีประโยชน์อย่างไร กลับคิดไปว่าเนี่ย คนที่สนใจธรรมะเนี่ยมันต้องเป็นคนทุกข์ ไอ้คนที่มีความสุขอย่างเราเนี่ยมันจะทำไมต้อง มานึกถึงธรรมะหรือปฏิบัติธรรม อย่างเวลาเห็นเพื่อนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ถามว่าเธอทุกข์เรื่องอะไร คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ เวลาสุขเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงธรรม ครั้นเวลาทุกข์เนี่ย ก็ไม่อาจนึกถึงธรรมได้ ทั้งที่บางคนนี่ก็อาจจะคิดว่าธรรมะนี่มันจะช่วยเราได้นะ แต่มันนึกไม่ออกนะเวลาทุกข์อ่ะ เพราะว่าถูก อารมณ์อกุศลมันท่วมทับ อยากจะนึกนึกไม่ออก จิตมันคิดแต่จะส่งออกนอกอย่างสถานเดียว ไม่กลับมาตามดูรู้นะรู้ทันความคิดและอารมณ์หรือกลับมารู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัว อันนี้เพราะว่าตอนเวลาที่มีความสุขเนี่ยมันก็เพลินไปกับความสุข ไม่ได้นึกถึงธรรมะเลย นึกถึงยังไงนึกถึงธรรมะก็คือนึกว่าเนี่ยระลึกว่าเนี่ย ไอ้สุขมันก็ไม่เที่ยงนะ สุขเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงนะความสำเร็จชื่อเสียง นะหรือว่าเงินทองพวกนี้เนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยงเราจะว่าเป็นของชั่วคราวก็ได้ มาแล้วก็หมดนะ ขึ้นแล้วก็ลง ถ้าคนเรานึกถึงธรรมะในแง่นี้เนี่ยมันก็ทำให้ไม่เพลิน กับความสุขมาก นะ ไม่ว่ามันจะเป็นความร่ำรวยหรือความสำเร็จ เวลาใครชมก็ไม่เหลิงนะ เพราะรู้ว่า วันนี้ชม พรุ่งนี้อาจจะเจอคำตำหนิ ซึ่งอาจจะมาจากปากของคนคนเดียวกันที่ชมเรา วันนี้หรือเมื่อวานนี้ก็ได้ พอ เราทำถูกใจเขาเขาก็ชม พอเราทำไม่ถูกใจเขา แม้ถูกต้องเขาก็ว่า หรือถ้าทำไม่ถูกต้องก็ต้องถูกต้องตามแบบของเขา พอไม่ถูกต้องตามแบบของเขา เขาก็กลายเป็นว่าการกระทำของเราไม่ถูกใจเขาเขาก็ว่า นั่นถ้าเราลึกแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่หลงเพลินนะไปกับ คำชื่นชมสรรเสริญ คนเราเนี่ยถ้าเอา ชีวิตหรือความสุขเราไปผูกพันกับคำชื่นชมสรรเสริญนี่มันแย่นะ มันมีอาชีพหลายอาชีพเลยที่ชีวิตเนี่ยหรือความสำเร็จเนี่ยผูกพันอยู่กับ คำชื่นชมสรรเสริญหรือที่สมัยนี้เรียกว่าเรตติ้ง เช่นดารา ดาราเนี่ย เขาจะมีรายได้ดี นะหรือประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อมีเรตติ้งสูง นะ เรตติ้งก็คือความนิยมนั่นแหละ พอความนิยมตกนี่แย่แล้ว บางคนทำใจไม่ได้ฆ่าตัวตาย นักการเมืองก็เป็นอาชีพหนึ่งนะที่ชีวิตเนี่ยมันต้อง ผูกพันกับคะแนนเสียง ก็เป็นเรตติ้งอีกแบบหนึ่งหรือความนิยมอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเอาความสุข ของตัวไปผูกพันกับคะแนนเสียงนี่จะทุกข์มากเลย มีนักการเมืองจำนวนมากมีความทุกข์ความเสียใจ ทั้งที่ทุ่มเทเพื่อชาวบ้านนะแต่ว่าชาวบ้านไม่เลือก แต่เป็นเพราะว่า ผู้แข่งก็ให้เงินมากกว่า เรานี่ก็คงให้เหมือนกันแต่ว่าให้น้อยเขาก็เลย ไม่เลือกเรา พอไม่เลือกเราก็เกิดความเสียใจว่าทำไม นะ เขาไม่เลือกเราเราทุ่มเทให้เขา เวลาเขาไม่เลือกเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเนี่ยถูกเขาตบหน้าหรือถูกเขาปฏิเสธ คนเราเวลาถูกปฏิเสธนี่มันเจ็บปวดนะโดยเฉพาะถ้ามีความยึดติดถือมั่นในตัวกูมากเนี่ย ยึดติดในหน้าตามากเนี่ยถูกปฏิเสธเนี่ยไม่ว่าจะ เป็นดาราที่รู้สึกว่า แฟนๆปฏิเสธ หรือว่านักการเมืองที่รู้สึกว่าประชาชนปฏิเสธ หรือว่า สมัยนี้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่รู้สึกว่า คนไม่สนใจแล้ว ยอดวิวตก follower น้อยลง วันนี้ทุกข์มากเลย เพราะชีวิตเข้าไปผูกพันนะอยู่กับ เรตติ้ง แต่ถ้าเราระลึกอยู่เสมอว่าตอนที่เรตติ้งกระฉูดความนิยมพุ่งเนี่ยนะเตือนใจว่ามันก็ไม่เที่ยง อย่าไปยินดีกับมันมาก ถ้าวางใจแบบนี้ถึงเวลาที่เรตติ้งตกความนิยม นะตกลงนะหรือคะแนนเสียงได้น้อย มันก็ไม่ทุกข์นะ อันนี้เพราะว่าในยามสุขในยามสำเร็จเนี่ยนะ ก็ไม่ได้หลงไม่ได้เพลิน ระลึกนึกถึงธรรมะอยู่เสมอโดยเฉพาะนักธรรมะที่ ชื่อว่าอนิจจังนะ หรือว่าอนัตตาเนี่ย เช่นเดียวกันในเวลาสุขภาพดีเนี่ยนะเวลามีกำลังวังชาไม่เจ็บไม่ป่วย นะหายใจได้คล่องนะ หรือว่ากินอะไรได้นะไม่ติดขัด ก็ให้ระลึกอยู่เสมอนะอันนี้มันเป็นของชั่วคราวนะมันไม่เที่ยงนะ เตือนใจตัวอยู่เสมอด้วยธรรมะที่ชื่อว่าอนิจจัง ถึงเวลามันเจ็บป่วยถึงเวลาที่กำลังวังชาลดน้อยถอยลงหรือถึงเวลาที่ อวัยวะร่างกายบางอย่างมันไม่ทำงานได้เหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ทุกข์ นะ ถึงเวลานั้นก็ไม่ตีไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย และ นั่นแหละจะทำให้ในยามทุกข์เนี่ยเราจะนึกถึงธรรมะได้ นะ ไม่ใช่ว่าในยามสุขไม่นึกถึงธรรมะแล้วจะหวังว่า เวลาทุกข์นี่จะนึกถึงธรรมะธรรมะจะช่วยเราที่มันไม่ได้ เอาเข้าจริงก็นึกไม่ออกเลยนะ ครูบาอาจารย์พูดอะไรก็นึกไม่ออก เวลาโกรธมันคิดแต่จะ ด่าว่าคิดแต่จะตอบโต้ จริงๆอย่าว่าแต่ครูบาอาจารย์นะซึ่งอยู่ไกลเลยแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเช่น ลูกนะหรือว่าสามีภรรยาจะห้ามว่าอย่าทำอย่าทำ ก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าเนี่ย กูตายหรือกูติดคุกติดตารางกูก็ยอมขอให้ได้ด่าก็แล้วกัน อันนี้มันเรียกว่าลืมตัวนะพอลืมตัวแล้วเนี่ยมันก็เป็นทาสของกิเลสได้ง่าย